สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Banhom dev อีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะติดตามช่องของผมด้วยนะครับ คือสำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำ Auto Confirm ว่าเราจะทำยังไง แต่ก่อนอื่นนะ ให้ทุกคนไปเปลี่ยนภาษาที่เป็นปุ่มนะ ให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนทั้งหมด ซึ่งถ้าใครทำไม่เป็นก็สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาต่อเลยการทำ Auto Confirm ตัวนี้ให้กดไปที่คำว่า Friend เห็นไหม Friend อยู่ตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีคำว่าเพื่อน เราจะเห็นเห็นเพื่อนไหม เพื่อนที่เขาทำการขอเป็นเพื่อนกับเรา ซึ่งกรณีนี้ถ้าหากว่าใครที่มีเพื่อนเพิ่มมาเยอะๆ แต่เราไม่ได้รับประมาณสัก หนึ่งพัน คน หรือว่า ห้าร้อย คน เราขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะไปกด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 แต่ละคนแต่ละคนนะ ซึ่งผมมีวิธีแนะนำนะ คือเราจะมีวิธีการใช้ JavaScript Code ในการทำ วิธีการทำก็คือตัวนี้ผมจะมีลิงก์ให้อยู่กล้อง YouTube นะ ที่ผมจะแปะให้ ถ้าสมมุติว่าใครที่ใช้ลิงก์ตัวนี้ไม่สามารถเข้าได้ ก็สามารถทักแชทเข้ามาที่ Facebook เลยนะ ตอนนี้จะมีโค้ดให้ หลังจากนั้นให้ทุกคน Copy โค้ดตัวนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ Copy นะ Copy หลังจาก Copy แล้วเข้ากลับมาสู่หน้าต่างของคำว่า Confirm วิธีการทำเราจะทำยังไง วิธีการทำก็คือคลิกขวาใส่ที่ใส่ที่ว่างๆตัวนี้ คลิกขวาแล้วก็กดไปที่ Inspect หลังจากนั้นมาเลือกที่คำว่า Control หลังจาก Control แล้วตัวนี้ให้เราทำการเคลียร์ก่อน Clear Control เคลียร์ก่อนนะ แล้วก็ทำการวางคลิกขวาแล้วก็วาง โอเคนะ หลังจากนั้นกดไปที่ Enter หนึ่งครั้ง เขาจะถามว่าระยะเวลาในการกด Confirm ตัวนี้ เราจะให้ใช้เวลาเท่าไหร่ ตัวนี้ผมจะใช้ประมาณ ห้า นะ หรือว่าเอาลดลงมาก็ได้ หรือว่าเอาเพิ่มขึ้นก็ได้ ตัวนี้เอาตัวเลขมาตรฐานเลย ใส่ที่ ห้า หลังจากนั้นกดไปที่โอเค เดี๋ยวเรามารอดูการกดนั้นหนึ่งเห็นไหม มันจะทำการทำทำงานให้แล้ว สอง เห็นไหม สองคนแล้ว คนที่สามล่ะ ตัวนี้เป็นคนที่สาม เห็นไหม สาม สี่ ห้า คือโค้ดตัวนี้เขาจะทำงานให้เรากดแบบอัตโนมัติ จนกว่าเพื่อนที่เขาทำการ ส่งขอมาเป็นเพื่อนกับเรา มันจะกดสำเร็จ มันก็จะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมา จะเขียนว่าการกด confirm สำเร็จแล้วนะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถทำได้ โอเค ถ้าหากว่าใครใช้โค้ดตัวนี้แล้วได้ผลก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอ้อขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะ คือโค้ดตัวนี้จะเป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดในวันที่ สาม เดือน หก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่ใช้โค้ดตัวนี้ไม่ได้ในอนาคต ซึ่งอาจจะมีแนวโน้มว่า Facebook เขาทำการแบนโค้ดตัวนี้แล้วนะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของผม เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปและการอัปเดตโค้ดใหม่ๆ มาให้ทุกคนมาเรียนรู้แล้วก็ Copy Code ไปทำการ Auto Confirm Auto Add ได้นะครับ โอเค มาแค่นี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องของผม